ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่รถหรู luxury น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นรถเพื่อนบอสเพื่อนๆคะใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ และคันนี้คือ BMW 330e M Sport รถปี 2023 ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปล้านกว่าเลยค่ะ เป็นรถที่วิ่งไปแค่ 40,000 โลนะคะ แต่หายไปล้านกว่าเพื่อนว่าคุ้มไหมคะ คุ้มมากๆนะคะ แถมยังเป็นรถที่สามารถ ผ่อนต่อได้เลย ไม่ต้องเสียดอกนะคะ ประหยัดไปอีกเอาละนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถามหารุ่นนี้ตามหาคันนี้อยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ นี่คือตัว Plug-in Hybrid นะคะ ที่เคยเคลมว่าประหยัดที่สุดเลยนะคะ นี่คือรถหรูนะคะ จากยุโรปเลยนะ สวยมากๆ กระจังหน้าเท่ๆนะคะ Tricolor M Sport แบบนี้กับโลโก้โฉมใหม่นะคะ ที่พลอยเองก็เพิ่งได้สัมผัสเป็นครั้งแรกนะคะ ได้ไฟหน้า Projector Daylight ให้ครบชุดค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันเลย นี่นะคะ สวยมากๆเลยตัว 330e นะคะ รถเงียบมากนะคะ ขุมพลังไฮบริดนั่นเอง นี่เลยจ้ะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อตัว M Sport เลยทุกคนคะ ยาง Pirelli ชุดใหม่จัดไว้ให้แล้วนะคะ เอาล่ะ นี่คือ Electric Fire นะคะ Plug-in Hybrid ของเขาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกนะคะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ คันนี้มีซันรูฟด้านบนด้วยทุกคน คือดีงามมาก นะจ๊ะ นี่คือรถ BMW 330e นะคะ ตัว M Sport เพื่อนๆค่ะ นี่ไฟท้ายนะคะเป็น LED ด้วยนะคะ ปลายท่อคู่ใช้งานได้จริง กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ เดี๋ยวพลอยต้องขอดูก่อนว่า นี่ค่ะ ปุ่มยางนะคะที่จะแตะนะคะ ใต้โลโก้ BM นะคะ แล้วก็จะดันขึ้นแบบนี้ให้เลยทุกคนค่ะ ภายในนะคะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะคะ นี่คือซีรีส์3 Plug-in Hybrid นั่นเองนะคะ แผ่นรองยางแบบกันรอยอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มีอุปกรณ์ SOS อยู่ตรงนี้นะคะ และนี่คือประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายกันสุดๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะคะสำหรับภายในที่นั่งนะคะของผู้โดยสาร โอเคนะคะ เชิญค่ะนะคะซูมเอาให้ดูกัน นี่เลยนะจ๊ะ ได้ชุดเบาะสีน้ำตาลสวยๆนะคะ เบาะสัมผัสนุ่มสบายมากๆนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ ดีไซน์สวยๆนะคะ แล้วก็ให้ดูกัน นี่นะคะ สามารถปรับแอร์จากตรงนี้ได้เลยที่นั่งด้านหลังนะคะ แอร์ฉ่ำมากๆนะคะ ช่องเสียบสาย Lightning นะคะ ช่องแอร์มีให้แบบนี้เย็นทั่วถึงแน่นอนค่ะ ไฟ Ambient สวยๆนะคะ มาพร้อมกับชุดลำโพง Harman Kardon นะคะหรูไปอีก เลิศไปอีกทุกคนค่ะนี่นะคะ ให้ดูกันนะคะ มีซันรูฟด้านบนมาให้ด้วย วันนี้นะคะ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มนิดนึงนะคะ ภาพอาจจะมีบางมุมที่อาจจะเป็นมัวบ้างนะคะ แต่ตัวรถนะคะ รับประกันความสวยและด้วยคุณภาพคันนี้ BMW 330e M Sport นี่จ้ะเริ่มจากแผงประตูนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ Memory Seat ได้ 2 ที่นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้มาให้ ชุดเบาะนะคะ สีน้ำตาลเข้มสวยๆเลย อุ้ยซันรูฟนะคะ ทำให้บรรยากาศในรถดูปลอดโปร่งขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะสำหรับภายใน มาเป็นคนขับกันบ้าง วันนี้ได้ขับ BM แล้วนะคะ ว้าวมาก กระจกปรับพับไฟฟ้าแบบนี้ให้นะคะเพื่อนคะพับหูกระจกเข้ามาได้นะคะ ปุ่มไฟต่างๆ อยู่ตรงนี้แล้วนะ ประตูท้ายเปิดตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction Paddle Shift นะคะ Cruise Control แน่นอนมีให้หมดเลย Resume คือยังไงนะคะ สามารถดูนะคะ ระบบภายในของตัวรถทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลให้ด้วยนะว่าอยู่ตรงไหน นี่พออยู่ที่บ้านสวนชลบุรีถนนเศรษฐกิจ 2 นะคะ หมุดแบบตรงเป๊ะเลยนะคะ นี่มีระบบนำทาง Navigator ตรงนี้ที่เรือนไมล์ให้ด้วย โอ้ยเลิศมาก เรือนไมล์ดิจิตอลนะจ๊ะแม่จ๋า <laughs> สวยมาก เอาล่ะนะคะ ครั้งแรกนะคะของชีวิตพลอยได้ขึ้นมานั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง โอ้โห จะบอกว่ารู้สึกดีมากๆนะคะ ได้จอทัชสกรีนเป็นจอขนาดใหญ่ๆ แบบนี้มาให้นะคะ ต่อเนื่องจากตรงนี้เลย มี Navigator ระบบนำทางให้นะคะ มีการคำนวณแบบ จอดให้นะคะ ถอยจอดก็ได้ด้วยนะคะ เออ มันเลิศขนาดนี้เลยเหรอ เลิศมากๆนะคะ ใช้คำว่าเลิศได้เปลืองมาก แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เข้าเชื่อมต่อได้เลย จอเขาเสถียรมากๆ กดปุ๊บไปปั๊บเลยทุกคนค่ะ ไม่มีdelay สมกับที่เป็น BMW นะคะ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ใช่ไหม นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็แบบขี้หนาวก็ปรับให้อุ่นหน่อยก็ได้นะคะ ปรับกดปุ่มตรงนี้มีจอดิจิตอลน่ารักน่ารักตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กุญแจ Smart Keyless สวยมาก โอ้โห นะคะกุญแจ นี่ค่ะ ให้ดูตรงโซนเกียร์นะคะ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ BM แบบนี้มาให้นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า map แผนที่ Control Center นะคะ ปุ่ม Push Start Stop อยู่ตรงนี้นะคะ การขับขี่แบบ Sport Hybrid Electric Adaptive นะคะ เบรกมือพอเอาขึ้นให้แล้วนะคะป่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือเกียร์ P อยู่นะ ลองมาเหยียบเบรกสิคะ ลองไปแบบเกียร์ R สิ นี่ระบบนำทางไม่ใช่ระบบนำทางสิ กล้องมองหลังแบบคมชัดมากๆนะคะ พร้อมเลนส์นำสายตาให้ด้วยนะคะอ่ะเกียร์ D นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะจับว่าเราอยู่ใกล้ตรงไหนบ้างนี่พออยู่ใกล้พุ่มไม้ใช่ไหม นี่ค่ะ เขาก็จะมีแจ้งเตือนตรงนี้ให้นะคะ กดปุ่ม P ดีกว่า โอเคนะคะ P park เรียบร้อยแล้วนะคะ เบรกมือก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว ระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง ภาพจากกล้อง โอ้โห ทุกคนค่ะ คมชัดสุดๆเลยนะคะ นี่มา 6 นาทีแล้วนะคะ กระจกคือสวยมากๆ นี่คือไฟด้านบนนะคะ SOS นะคะของ BMW อยู่ตรงนี้แล้วทุกคนคะ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ไฟหน้า โอ้ว้าว <laughs> ไฟสวยมาก ม่านบังแดด สไลด์เปิดไฟได้ โอ้โห ทุกคนเลิศมากนะคะ คันนี้ BSI นะคะ เหลือๆถึง 5 ปีเลยนะคะ เป็นตัว Unlimited นะคะ ที่แบบไม่จำกัดระยะนะคะ นูนเรือนไม้สวยๆ ตรงนู้นด้วยทุกคนคะ เอาล่ะคันนี้นะคะ ใช้คำว่าสวยไม่รู้จบจริงๆนะคะ เป็น 7 นาทีที่แบบพลอยมีความสุขมากเพื่อนๆคะที่ได้มาสัมผัสนะคะกับ BMW 330e ตัว Plug-in Hybrid นะคะ M Sport ชุดแต่ง M Sport ให้ด้วยนะ รถปี 23 ไมล์วิ่งไป 40,000 โล แต่หายไปล้านกว่าบาท เหมือนบ้านหลังนึงหายไปเลย <laughs> นะคะ ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะ วิ่งไปน้อยนะคะ เป็นรถเพื่อนบอสกับราคาพิเศษเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ คันนี้ก็สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อโดยไม่เสียดอกได้เลยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยเพื่อนๆคะเป็นกำลังใจให้พลอยได้นะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ สวยจริงๆ